สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูต่ายอีกแล้ว ในวิชาคอมพิวเตอร์ โอ้ยเราเจอกันมานี่เป็นคาบที่ สิบเอ็ด แล้วนะ คาบ สิบเอ็ด จะจบในเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆได้เรียนออนไลน์กับคุณครูต่ายคุณครูแพรมา ครูต่ายเชื่อว่าเด็กๆต้องรู้แล้วแหละว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า ถ้าใครยังจำไม่ได้เดี๋ยวครูต่ายทวนให้ฟังอีกครั้งนะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราจะมีดังนี้ค่ะ นี่ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องจะมีจอภาพ แป้นพิมพ์ เมาส์ และตัวเครื่อง อุปกรณ์ทั้งสี่ชิ้นนี้เราจะต้องอยู่รวมกัน เราจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ แต่ในโลกของเราปัจจุบันนี้ค่ะ อย่างที่เด็กๆเรียนไปแล้ว คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีแค่แบบตั้งโต๊ะแบบเดียวใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์ยังอยู่รอบๆตัวเรา เด็กๆเดินไปห้างสรรพสินค้า เด็กๆก็เจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมลูก อ่า หรือเด็กๆเวลาขับรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็ยังเห็นที่อะไรที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ อืม แสดงว่าคอมพิวเตอร์อยู่รอบตัวเราจริงๆใช่ไหมคะ เมื่อเขาอยู่รอบตัวเราแล้ว สิ่งที่เด็กๆรู้เนาะ มีอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์อยู่รอบตัวเรา แล้วเขาสามารถทำงานอะไรได้บ้าง ช่วยเด็กๆเรียนหนังสือได้ไหมคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานได้ไหมคะ อืม ช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้ว ยังช่วยในการติดต่อสื่อสาร ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โควิดระบาดมากเลย เราต้องมีการทำ social distancing ก็คือเราต้องอยู่ห่างกัน แต่บางทีเราก็คิดถึงกัน เราก็จะมีการวิดีโอคอลผ่านหาโทรศัพท์มือถือด้วยอย่างนี้ ใช่ไหมคะ อืม แล้วที่สำคัญเด็กๆได้เคยไปฝึกสร้างนาฬิกาอัจฉริยะหรือสมาร์ทวอชกับคุณครูต่ายคุณครูแพรมาแล้วด้วยใช่ไหมลูก อ่ะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ เด็กๆได้ของเล่นชิ้นนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าจาจาโฮม เป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้นะครูต่ายกับคุณครูแพรอยากให้เด็กๆนะ ช่วยกันต่ออุปกรณ์ชิ้นนี้หน่อย โดยการที่เด็กๆหยิบแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ บางคนยังไม่รู้นะว่าคำพวกนี้อ่านว่าอะไร เด็กๆไม่ต้องกังวลลูก แค่ดูตัวอักษรไปก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง อย่างตัวหมายเลขหนึ่งนี่ค่ะ หมายเลขหนึ่งอันนี้มีตัว C โอ้ไหนเด็ก C เขาเขียนยังไงเด็กๆเขียนตัว C ให้ครูต่ายดูหน่อย ชูใช่ A S E ตัวนี้อ่านว่าเคสค่ะ เอ แล้วเคสเป็นยังไงจำได้ไหมคะ นี่เป็นแบบนี้เลย สี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆ ไหนลองวาดสี่เหลี่ยมสิ ชึบ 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 ว้าว เก่งมากเลย มาดูตัวที่สองค่ะ ตัวที่สอง เลขสองอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า ดูเลขสองนะ เลขสองตรงนี้มีตัว M O N I T O R คำนี้อ่านว่า monitor เป็นแบบนี้ค่ะ monitor หรือจอภาพของเรานั่นเอง เป็นหมายเลขสองนะ อ้าว มาดูหมายเลขสามค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะ K E Y B O A R D คำนี้อ่านว่า คีย์บอร์ด หรือว่าแป้นพิมพ์ของเรานั่นเองนะคะ อ้าว มาดูตัวต่อไป ตัวที่สี่ mouse M O U S E mouse เป็นหนูตัวเล็กๆนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ยังมีพี่คลิก แล้วก็พี่แทน เอ๊ะ แล้วเมื่อได้อันนี้มาแล้วเด็กๆจะเล่นยังไง เด็กๆดูนะลูก ตรงนี้เรียกว่าฐาน เด็กๆใช้มือของเด็กๆนะคะ ค่อยๆกด ให้ตัวของเขาออกมา อ่ะ นี่ครูต่ายค่อยๆกดทีละอันนะ เด็กๆทำเองได้เลยนะลูก จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ให้แข็งแรง เวลาเจอกันเนี่ยเด็กๆจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ได้เก่งๆนะ อ่ะ เมื่อได้ดูแล้วเด็กๆลองนับซิ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณครูต่ายมีกี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีพี่คลิก แล้วก็มีพี่แทนนะคะ เวลาเล่นเด็กๆลูกนี่ เด็กๆตรงฐานตรงนี้เด็กๆเอานิ้วนะลูก กดลงไปข้างหลัง ให้เขาเป็นรูแบบนี้นะคะ นี่ค่อยๆกด เด็กๆทำเองเลยนะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะ ค่อยๆทำนะ ต่อวันละตัวก็ได้ลูกไม่เป็นไรนี่ แกะอย่างนี้ออกมานะ ค่อยๆแกะหกอันนะคะ ให้เป็นรูโบๆแบบนี้เลย เอานิ้วกดก็ได้ลูกข้างหลังแบบนี้ แล้วมันจะทะลุออกมาแบบนี้เลย นี่ จากนั้นเด็กๆยังจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เด็กๆตามหาตัวเลขเอา ตัวเลขที่หนึ่ง เขาให้หาเคส นี่ครูต่ายขออนุญาตหันแบบนี้นะ เด็กๆจะได้เห็นด้วย เด็กๆดูนะลูก ตรงนี้จะมีตัวเลขบอกอยู่ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง เด็กๆก็เอาจิ้มที่เลขหนึ่งแบบนี้ ตื้อดึง นี่ อุ้ย หล่น นี่ ปึ๊บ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  อันนี้ค่ะ เลขสอง อุ้ย อันนี้เลขหนึ่งนะ อ่า เด็กๆวางไปก่อน ครูต่ายถือแล้วกัน เด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆ แต่เด็กๆอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆวางที่พื้นก็ได้นะคะ อ้าว เลขสองคืออันไหน นี่คือชิ้นนี้นะ เลขสองเหมือนกันแล้ว เด็กๆจิ้มลงไปแบบนี้เลย ตื้อดึง ต่อไป หนึ่งแล้ว สองแล้วก็ต้องเป็นเลขสาม อู้ หาเลขสามให้ครูต่ายหน่อย ว้าว เป็นคีย์บอร์ดของเรานี่เอง ตั้งแบบนี้เลยค่ะ เลขสี่ เหมือนกันหรือยังนะ เหมือนกันแล้วก็วางเลย ต่อไปเลขห้าค่ะ เลขหกค่ะ นี่ครบแล้วหกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่เลย ถ้าใครทำเสร็จแล้ว ครูต่ายมีเพลงคอมพิวเตอร์ให้ฟัง เด็กๆลองไปทบทวนชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับครูต่ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากครูต่ายด้วยนะ นี่ได้ของเล่นกันหนึ่งชิ้นแล้วดีใจไหม นี่ ใครต่อเสร็จแล้ว ถ่ายรูปมาอวดครูต่ายกับครูแพรด้วยนะคะ วันนี้ครูต่ายครูแพรไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง
หนูค่ะ
มี
จอมอนิเตอร์
มี
เคสอยู่ข้างๆ
มี
เมาส์
และ
คีย์บอร์ด